กับคุณหลวงลำพอง
ไม่เป็นไรหรอกพี่รู้นิสัยพี่ชายพี่ดี พี่ชายพี่นิสัยยังไงพี่น่ะกำลาบอยู่
อ๋อ
<laughs> แล้วแพรเป็นอย่างไรบ้างหรือเปล่า
ขอบคุณมากเลยนะเจ้าค่ะ แพรไม่เป็นอะไรเจ้าค่ะ
ไม่เป็นอะไรก็ดีแล้วจริงๆแล้วแพรไม่น่าเป็นอะไรหรอก เปล่าหยอกหยอกหยอก ดีนะ ที่พี่น่ะมาช่วยเหลือไว้เขาเอาเข้าให้ทัน ไม่งั้นไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเลย
ขอบคุณมากเลยนะเจ้าค่ะ
พี่นี้เป็นชายไร้คู่ โปรดจงเอ็นดู ช่วยเป็นครู สอนหน่อย ไม่รู้เป็นไรต้อง ปล่อยใจ เลื่อนลอยแม่เอ๋ยพี่คอยหาคนเป็นเพื่อน คู่ใจ
พ่อนักประพันธ์สรรเสกมาตรวจมาเช็ค ว่าเป็นเด็ก ไปได้
อย่าเอียงมากเดี๋ยวโคตร
ไม่เคยเป็นครูใครจะไปรู้หัวใจ พ่อเอ๋ยให้ตายที่มาทำให้ รำคาญ
พี่มาเสนอเธอสนอง
ไม่อยากจะลองกลัวมองชีวัน
ขอฝากน้ำเสียงให้ปุ้ยสงสาร นะแม่เอ๋ยอย่ามาเยาะเย้ย ให้อาย
ฟังเสียงคารม รอยระเด กลัวใจไขว้เขว เขาว่าลิเกนั้นเชื่อ
คนอื่นนะไม่ใช่พี่ โธแม่คุณรักพี่นะอุ่นหัวใจ แม่เอ๋ยให้ตายรักพี่ไม่นายจากนา แพรวจ๋า
เจ้าคะ
แพรวเป็นคนใช้อยู่ที่นี่นานแล้ว แพรวไม่คิดจะมีคนดูแลบ้างเหรอ
คือว่า แพรมันเป็นเพียงคนใช้แพรยังไม่กล้าคิดที่จะมีคู่ครองหรอกเจ้าค่ะ
เอางี้ดีกว่า ฉันขออาสาเป็นคนดูแลแพรวเองได้ไหม
แต่ว่าแพรเป็นเพียงคนใช้นะเจ้าค่ะ
พี่มาเสนอเธอสนอง
ไม่อยากจะลองกลัวมองชีวัน
ขอฝากน้ำเสียงให้เธอสงสารนะแม่เอ๋ยอย่ามาเยาะเย้ยให้อาย
ฟังเสียงคารมรวนแรง กลัวใจไขว้เขวเขาว่าลิเกนั้นเชื่อไม่ได้
โอ้แม่คุณรักพี่นะอุ่น หัวใจ นึกว่าไม่มาซะแล้ว
ขอบคุณนะเจ้าค่ะ ขอบคุณนะคะ
<laughs> ขอบคุณนะขอบคุณ
ขอบคุณนะคะ
โหลฮัลโหล <laughs> แถมรถเกี่ยวนะขอบคุณไปอย่างสูงนะมาจากนครสวรรค์นะขอบคุณครับ เดี๋ยวผมจะหมดตัวแล้วมีใครเรียกไหมครับ <laughs> โธ่แม่คุณรักพี่นะอุ่นหัวใจ แม่เอ๋ย พี่ตาย รักพี่ไม่นาย จากนา หมดเลย
ไม่เป็นไรนะเจ้าค่ะ
แล้ว